รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
เขาบอกห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนดวงดีมันห้ามกันไม่ได้จริงๆโอ้โหสวรรค์เปิดคนมันมากับโชคแล้ววันเนี้ย เฮ้ยรางวัลเป็นของเราแน่นอน
โชคมันจะเป็นของเรา ห้ามฟ้าห้ามฝน วันนี้ตื่นเช้า แต่งหน้าก็ดีขึ้นว้ายแต่ฉันมาก่อนจ้ะ
อ้าว แต่ผมเห็นแชทก่อน
เอ้า
ลงไป
ฉันถึงก่อนนี่เหยียบก้าวแรกเลยนี่ก้าวซ้ายถึงก่อนเลย
เอ้าเจ๊เจ๊กินน้ำเต้าหู้กัน รอห้องครัวนะ
ว้ายเป็นที่มาของเขาว่าวิ่งว่าว
สวัสดีจ้า
โอ้ขอบคุณป้าแจ
ทานค่ะ เด็กๆมาเร็วน้องๆมาเร็วมาทานปาท่องโก๋กันค่ะลุงน้ำซื้อมาให้เยอะเลย
อร่อยมากเจ้านี้
มา
ไงเป็นไง โชคจะเป็นของเราดูอยู่กันครบเลย
นี่รีบสุดแล้ว
ทำไมมากันเช้าจังเลยคะหนูนะคะนึกว่าเป็น the winner มาคนแรก
ก็รีบมาเคลียร์งานอะไรดิเดี๋ยวก็หยุดยาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์งานไม่ทันเนี่ย
แล้วนี่หยุดยาวนี่ไปเที่ยวไหนกันบ้างเนี่ยเด็ก
ก็น่าจะอยู่บ้านเนี่ยแหละครับลุงน้ำไม่ก็ออกไปขับรถเล่นในเมืองหยุดยาวรถไม่น่าจะติดนะครับใช่
หมวยก็ไม่มีแผนไปไหนเลยค่ะคงอยู่บ้านนอนดูหนังยาวๆเลยแล้วเจเจล่ะคะมีแผนไปไหนไหมหรือว่ากลับเชียงใหม่
อุ๊ยเฮามันเป็นคนเมืองเฮาก็ต้องปิ๊กไปกินลาบนะ จะเติงหาบ้าน
น้องเพิ่งไปเชียงใหม่มาเจ้า
เจ้า
ไปเจอเด็กน้อย ขายข้าวต้มมัด
อ๋อ
ขอพูดกลางดีกว่า ยากเหลือเกินมีเด็กน้อยเนี่ยเขาขายข้าวต้มมัดอยู่ผมไปเที่ยวเชียงใหม่มา แล้วเนี่ยมีชาวต่างชาติเยอะไงชาวต่างชาติก็เข้าไปขอซื้อข้าวต้มมัดก็ถาม how much how much เด็กก็งงกันเลย ฝรั่งก็ถาม how much how much เด็กก็เลยตอบ how บ่ได้มัดแม่ how much
อุ้ยแม่ขยันนะเนี่ย
ให้ลูกมาหารายได้ช่วงปิดเทอม
นี่เห็นว่าแพรวพราวพอจะได้หยุดยาวแล้วแพรวพราว
มีความสุขไง
เดี๋ยววันนี้จะมีเด็กฝึกงานมาใหม่คนหนึ่งนะครับชื่อน้องกั๊ตเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวลุงพามารู้จักนะ
แล้วป้าแจล่ะคะจะไปเที่ยวไหน
ป้าแจก็คงกลับบ้านเหมือนเดิมแหละค่ะไปเยี่ยมหลานๆป่านนี้นะก็คงโตกันหมดแล้วค่ะ ลุงน้ำโพสต์คลิปหลานนะคะดูซนนะคะแต่ละคน
โอ้โหซนมากเวียนหัวเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้นะเวลาจะทำอะไรนะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
หลานลุงน้ำเนี่ยคือคนที่ลุงน้ำโพสต์คลิปนะฮะที่ผมดูอ่ะที่ถ่ายหลานแล้วหาว่า หนอนอยู่ไหนไหนหนอนอยู่ไหนจ้า
ใช่ใช่
ถอนเกงให้ดูอ่ะ
ใช่นั่นแหละลุงเห็นมันตลกดีลุงก็เลยโพสต์เก็บไว้เผื่อเขาโตขึ้นเขาจะได้ดูไง
เอาโพสต์ด้วย
ครับ
ลุงน้ำคะนินว่ามันไม่น่าดีมั้งคะ
มันไม่เห็นดียังไงน่ารักดีออกก็ดูดีออก นี่ไงโทรมาละ ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ว่าไงครับปันปันหลานรัก
ป้าแจเข้าใจที่น้องนีนพูดนะคะเพราะที่ลุงน้ำทำมันไม่เข้าท่าจริงแหละแต่ว่าป้าแจว่านะลุงน้ำเขาไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะ
หมวยช่วงนี้งานหนักเหรอจ๊ะดูเพลียๆเหลือเกิน
ใช่ค่ะบอสนอนไม่ค่อยพอเลยค่ะ
งานเยอะเหรอ
ที่นอนมันแคบค่ะแล้วก็พอดีว่ามีแมวมานอนเบียดด้วยมันก็เลยนอนไม่พอค่ะ
แม่มีมุกค่ะบอสเดี๋ยวนี้อารมณ์ดีบอสคะแบบนี้เพิ่มงานได้เลยค่ะอารมณ์ดีหัวแล่นขนาดนี้
คิดถึงนะครับปันปัน น่า ปันปัน
ลุงน้ำคุยกับใครคะหลานเหรอ
อ๋อหลานครับปันปันสวัสดีนะหน่อยครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้ไว้สวยจังเลยอ่ะ
คนนี้น่ารักครับ
น่ารัก
ชอบเต้นเต้นให้นานาดูหน่อยเร็วเข้าเดี๋ยวลุงให้ตังค์กินขนมไปเร็ว
เฮ้ยน้องหาวแล้วนะคะเนี่ยสงสัยง่วงนอน
ปันปันเต้นหน่อย อย่าให้ลุงเสียหน้าเร็วเร็วเร็ว นะ
เอาลุงน้ำค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องไปกดดันหลานค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับผมครับถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ปันปันคุยกันก่อนคุยกันก่อนไปเต้นเลยนะเรานี่
อันนี้คือคอนเทนต์ ลุงอวดหลานใช่ไหม
หลานจะหลับจะนอนก็ไม่ต้องนอน
บอสคะนินว่าเราควรจะต้องเตือนลุงน้ำแล้วนะคะ
อ้าวเตือนเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ลุงน้ำอะค่ะบอสกำลังสร้างความจดจำแบบผิดๆให้กับหลานอยู่ค่ะ
แค่เรื่องเต้นกับแลกเงินค่าขนมเนี่ยนะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องเต้นนะสิคะบอส คือเมื่อเช้าคุยกันเรื่องลุงน้ำหยอกกับหลานค่ะ แบบว่าให้หลานนะคะโชว์อวัยวะสงวนด้วย มันก็จะกลายเป็นว่าหลานลุงน้ำจะเข้าใจว่าการกระทำเพื่อแลกกับบางอย่าง มันเป็นสิ่งปกติค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะบอสนินว่าถ้าเรายังอธิบายให้ลุงน้ำเข้าใจไม่ได้เนี่ย มันเหมือนจะเข้าข่ายการ grooming เด็กผ่านสื่อออนไลน์เลยนะคะ
grooming เด็กเลยเหรอครับเนี่ย
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่า grooming กันนะคะ grooming ในที่นี้หมายถึงการเตรียมเด็กออนไลน์ ซึ่งจะนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศค่ะ โดยที่ผู้ที่จะหลอกลวงเด็กและเยาวชนเหล่านี้นะคะ จะทำให้เด็กมีความรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจพวกเขาก่อนค่ะ ไม่ว่าการที่จะสร้างภาพโปรไฟล์หลอกลวง ภาพโปรไฟล์ปลอมขึ้นมา โดยการสื่อสารผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียนะคะ หรือแม้กระทั่งในเกมออนไลน์นั่นเองค่ะ โดยอาชญากรไซเบอร์จะใช้ความไร้เดียงสาของเด็กๆ เป็นเครื่องมือในการหลอกให้พวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขาไม่เคยทำมาก่อนนะคะ โดยใช้พื้นที่สังคมออนไลน์ ที่มีการชักจูงกันตลอดเวลา ดังนั้นเหยื่อก็จะให้ข้อมูลและกระทำการต่างๆ ด้วยความสมัครใจ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะเริ่มบทสนทนาที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ และส่งเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ จนในที่สุดจะนำไปสู่การนัดพบเจอ และเกิดการล่วงละเมิดทางเพศในที่สุดนั่นเองค่ะ
รู้ไหมครับว่าการจัดสรรคลื่นความถี่ และการรักษาสิทธิวงโคจรดาวเทียม จะทำให้เราทุกคนมีชีวิตดีขึ้น สัญญาณถ่ายทอดสดชัดแจ๋ว เหมือนไปนั่งอยู่ขอบสนาม คุณแม่เข้าถึงความรู้ได้สบายสบายๆและยังเปิดโอกาสสร้างรายได้ใหม่ๆ อย่างทั่วถึง ความสุขของบ้านหลังเนี้ย ก็เพราะทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีการสื่อสารแบบไม่มีสะดุดไงล่ะ จัดสรรคลื่นความสุขเพื่อทุกคน
ลวงลวงลวง อย่าแชร์ อย่าแชร์ แชร์ แชร์ เรื่องลวง แชร์ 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 ข่าวจริง จริงจริงจริง โปรดแชร์
Stop fake Spread fact ตั้งสติก่อนแชร์
ข่าวจริง
โอเคนะ เดี๋ยวนี้เรา
คุณไอซ์ครับรบกวนนะครับทุกๆคน พาหลานมาครับหลานโตแล้วครับคนเมื่อกี้
อ้าวคนเมื่อกี้ป่ะคะ
เปล่าเปล่าครับพูดเล่นครับพูดเล่น นี่น้องกัสนะครับจะมาเป็นนักศึกษาฝึกงานคนใหม่ของเรานะครับฝากทุกคนดูแลด้วยนะครับ
ยินดีครับเรียกสั้นๆว่ากัสครับ
แล้วเรียกยาวๆฮะ
กัส
คุณมาฝึกงานบริษัทผมคุณต้องผ่านผมก่อน
อ๋อ
ผมสัมภาษณ์เอง
เอาเลย
ความรู้คุณมีป่ะ
มีครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมในประวัติการศึกษาผมจบสูงครับ
จบสูง
ครับผม
จบปริญญาเอก
เรียนอยู่หอไอเฟลครับ
ม.1 ที่ไหน
ม.1 บล็องครับ
ม.2
เวียดนาม
ม.3
อิตาลี
ม.4
เคนยา
ม.5
เห็นผัก
เห็นผักทำไม
ช่วยคุณลุงฮะ
ไป ขอตัวกันครับเดี๋ยวพาไป แนะนำแผนกอื่นๆก่อนครับไปน้องกัสไป
ครับบอสครับสวัสดีครับ
โอ้ทุกคนคะกลับมาเรื่อง grooming กันก่อนค่ะ
ฮะ พูดถึงเรื่อง grooming เหรอคะ ด้วย
อยากจะด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะป้าใจกำลังพูดเรื่อง grooming ผ่านสื่อออนไลน์ที่นินพยายามจะพูดตอนเช้าไงคะ
โอ้โห เรื่องนี้มันสำคัญนะ grooming เนี่ยคือเราปล่อยไว้ไม่ได้อะ
ใช่
แปลว่าอะไร
อ้าวว่าไทยหนูไม่รู้เหรอคะแต่ป้ารู้นะคะ grooming ก็คือการกระทำของผู้ใหญ่อะค่ะที่ทำให้เด็กอะเชื่อใจและไว้ใจโดยมีจุดประสงค์เพื่อหลอกลวงไงล่ะคะ
ถูกต้องค่ะ
หรือที่เห็นตามข่าวค่ะพวก grooming เนี่ยจะมีพฤติกรรมสร้างความเป็นมิตรให้กับเด็กก่อนเสมอเพื่อให้เด็กตายใจแล้วหลังจากนั้นก็จะทำการล่วงละเมิดทางเพศภายหลังค่ะ
ผมว่านะเป็นอันตรายเป็นภัยสำหรับเด็กๆจริงๆนะครับ และโอ้โหยุคนี้ภัยออนไลน์มันเยอะมากๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะอาไทย
นะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่นินบอกว่าเรื่องนี้เราจะต้องทำให้ลุงน้ำเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้เพราะว่าถ้าไม่เข้าใจเนี่ยสุดท้ายคนที่จะเป็นอันตรายที่สุดก็คือตัวลุงน้ำและหลานลุงน้ำค่ะ
ใช่
เอ๊ะหมวยลองเช็คที่พี่ทีซิว่าพรุ่งนี้พี่มีนัดคุยงานกับประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยไหม เพราะว่าจะหาข้อมูลเพื่อทำโปรเจกต์ใหม่
อ๋อใช่ค่ะบอสเรานัดน้องฟองที่ออฟฟิศเนี่ยค่ะนัดคุยเรื่องแนวทางปกป้องคุ้มครองเด็กจากภัยออนไลน์ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้อาไทยกับโอนิวเนี่ยเข้าไปฟังพี่คุยกับน้องฟองด้วยเลยเดี๋ยวก็จะได้ชวนลุงน้ำมาฟังกันด้วยแกจะได้เข้าใจไม่สร้างความจำผิดๆให้กับหลาน เนาะ
ได้เลยค่ะบอส
ไปหยิบแฟ้มข้อมูลให้พี่ดิ
ได้พี่
ทำตัวให้มีประโยชน์บ้าง
แฟ้มข้อมูลแฟ้มข้อมูล
ใช้เด็กแล้วเดี๋ยวนี้ใช้เด็กแล้ว
นี่ครับพี่แฟ้มข้อมูลครับ
เฮ้ย นี่แฟ้มประวัติ เอาแฟ้มข้อมูลมา
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับนี่ข้อมูลครับสีชมพูธนาคาร
ไหน เอ้ย นี่มันแฟ้มบริษัท
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
เฮ้ย
ขอโทษครับพี่
อันนั้นใช่
แล้วจะโอ๊ยทำไมล่ะพี่
เฮ้ยถูกแล้ว
ป้าแจ้ขอกาแฟแก้วหนึ่งด้วยครับ
อ๋อได้เลยค่ะลุงน้ำ
แต่นี่สงสัยจังเลยทำไมวันนี้คุณไอซ์เขาให้ลุงเนี่ย มาดูเรื่องรายละเอียดเรื่องข้อมูลอะไรกับสองคนเรา
อยู่ด้วยก็ดีแล้วค่ะลุงน้ำเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องเด็กด้วยแล้วลุงน้ำเนี่ยมีหลานมีเด็กอยู่ที่บ้านค่ะวันนี้นะคะที่เราจะคุยกันเนี่ยคือจะคุยกันเรื่องนี้เลยนี่แนวทางปกป้องคุ้มครองเด็กจากภัยออนไลน์ ถ้าลุงน้ำรู้เรื่องนี้นะคะลุงน้ำจะได้เอาไปใช้เฝ้าระวังให้กับเด็กๆที่บ้านยังไงคะ
ดีเหมือนกันครับเพราะหลานลุงเนี่ยนะอยู่บนออนไลน์วันหนึ่งตั้งหลายชั่วโมงแล้วเราไม่มีเวลาอยู่กับเขาตลอดเวลาก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
เพราะลุงน้ำมีคำถามอะไรถามได้เลยนะลุงน้ำเพราะว่าผมอยากรู้คำถามแบบในทางของผู้ปกครองบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อในทางผู้ปกครองครับได้ครับ
ใช่
อุ้ยบอสมาแล้วค่ะ
สวัสดีจ้ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่น้องฟองนะ เชิญนั่งจ้ะ
เชิญค่ะงั้นก็ขอแนะนำตัวก่อนละกันนะคะน้องฟองพี่ชื่อพี่โอนินนะคะนี่คือพี่อาไทยค่ะพี่สองคนเป็นครีเอทีฟของโปรเจกต์นี้ค่ะ
และนี่นะคะก็คือลุงน้ำนะคะน้องฟองเป็นฝ่ายบุคคลของบริษัทพี่ค่ะแล้วก็พี่เดี๋ยวจะให้ลุงน้ำมานั่งฟังในฐานะผู้ปกครองเผื่อมีคำถามอะไรเพิ่มเติม
ได้เลยครับ
นี่บอสไอซ์ตาใสแจ๋ว
ยอด
<laughs> พี่ขอเริ่มเป็นคำถามแรกก่อนเลยนะคะน้องฟรองค์คือพี่อยากรู้ว่า ในปัจจุบันนี้ค่ะสถิติการใช้สื่อโซเชียลมีเดียกับเยาวชนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ปีที่แล้วนะครับเขาได้มีการเก็บสถิตินะครับของเด็กประถมถึงมัธยมปลายนะครับซึ่งเด็กประถมกับมัธยมปลายเนี่ยมีการใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยถึง 85% เลยนะครับ ถึงมากๆเลยนะครับ 85% ซึ่งมีการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย 3-5 ชั่วโมงรองลงมาเนี่ย 6-8 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าเกิดนับสถิติอีกอันนึงนะครับก็คือ 23% เนี่ยเด็กและเยาวชนใช้อินเทอร์เน็ตถึง 10 ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียวครับ เยอะมากๆเลย
โอ้โห 23% นี่เยอะอยู่นะคะแล้วอย่างนี้การใช้สื่อโซเชียลมีเดียที่เพิ่มมากขึ้นแบบนี้ค่ะทำให้เกิดการเสี่ยงภัยออนไลน์มากขึ้นด้วยไหมคะน้องฟรอง
เรียกว่าเป็นปัจจัยหนึ่งอย่างเดียวแล้วกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าจากการเก็บสถิตินะครับประมาณ 11% เนี่ยเด็กไทยกำลังเข้าสู่เว็บที่ผิดกฎหมายหรือเว็บที่อันตรายนั่นเองครับผ่านพฤติกรรมของตัวเองเนี่ยครับด้วยการแชร์ส่งต่อให้เพื่อนหรือว่าการเซฟเก็บไว้แล้วก็อีกพฤติกรรมหนึ่งก็คือพฤติกรรมการเลียนแบบนั่นเองครับ
อันนี้ขออนุญาตถามนะฮะตอบชิวๆสบายๆได้เลยเดี๋ยวจะเครียด
โอเค
คือว่าผมอยากรู้ว่าแล้วภัยออนไลน์ต่อเด็กและเยาวชนเนี่ย มีอะไรบ้าง
จริงๆแล้วเยอะมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราแบ่งเป็น3ประเด็นประเด็นแรกเนี่ยคือ cyberbullying หรือว่าเป็นการถูกบูลลี่การกลั่นแกล้งทางออนไลน์นั่นเองครับแล้วก็อีกไซเบอร์หนึ่งนะครับคือ cyberstalking การถูกติดตามคุกคามทางออนไลน์ สองอันแล้วนะฮะและอันที่3คือ cyber grooming การถูกล่อลวงทางเพศหรือว่าการชวนพูดชวนคุยในเรื่องทางเพศที่ไม่เหมาะสมนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับยังเป็นเรื่องของการโดนชักชวนเล่นพนันออนไลน์การเข้าถึงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเช่นยาเสพติดความรุนแรงและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ
จริงๆแล้วในมุมผู้ปกครองเนี่ย ภัยอันไหนที่อันตรายและน่ากลัวที่สุดครับ
ครับจริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือตอนนี้เด็กไทยเนี่ยกำลังเจอเพื่อนใหม่ทางออนไลน์ได้รวดเร็วและง่ายมากยิ่งขึ้นครับซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้เด็กไทยเองเนี่ยเจออาชญากรไซเบอร์และที่สำคัญเลยนะครับปัญหาเรื่องของออนไลน์นะครับนั่นก็คือ grooming นั่นเองครับ
จริงๆแล้ว grooming เนี่ยมันคืออะไรอะ
ครับ grooming นะครับก็คือการสร้างความเป็นมิตรสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเข้ามาตีสนิทสนมกับเด็กนั่นเองครับซึ่งเขามีเป้าหมายในการล่วงละเมิดทางเพศในภายหลังนั่นเองครับซึ่งอาชญากรไซเบอร์นะครับเขาจะใช้ความไร้เดียงสาของเด็กนี่แหละครับเป็นเครื่องมือในการให้เด็กเนี่ยกระทำในสิ่งที่เด็กไม่เคยกระทำมาก่อนครับดังนั้นนะครับเหยื่อเขาก็จะให้ข้อมูลแล้วก็การกระทำด้วยความสมัครใจครับจนเกิดเหตุร้ายนั่นก็คือคนอื่นเนี่ยก็จะว่าได้ว่าเด็กให้ท่าหรือเปล่าหรือว่าเด็กสมยอมนั่นเองครับ
เราเรียกคนที่ล่อลวงว่า groomer ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วเด็กแบบไหนที่จะตกเป็นเหยื่อ groomer ได้อะคะ
ลวงลวงลวงอย่าแชร์อย่าแชร์แชร์แชร์เรื่องลวงแชร์แชร์แชร์ข่าวจริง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 โปรดแชร์
Stop fake Space Fact ตั้งสติ
แชร์แชร์แชร์ข่าวจริง
ก่อนแชร์
แล้วเด็กแบบไหนที่จะตกเป็นเหยื่อ groomer ได้อะคะ
ครับขั้นตอนแรกเลยของอาชญากรไซเบอร์นะครับเขาก็จะเลือกกลุ่มเด็กที่มีความเปราะบางครับอย่างเช่นเด็กที่มีปัญหาครอบครัวเด็กที่ต้องการเงินเด็กที่มีปมฝังอยู่ในใจ
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่เคยดูข่าวอย่างพวกคนร้ายเนี่ยนะเขาจะชอบทำให้เด็กเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจแบบรับฟังปัญหาต่างๆของเด็กหรือบางทีเนี่ยนะก็ซื้อของให้เด็กโดยที่วันนั้นนะไม่ใช่วันสำคัญอย่างเช่นซื้อโทรศัพท์ซื้อเสื้อผ้าให้เงินสดแล้วก็จะแยกตัวเด็กนี่นะออกจากสังคมครอบครัวโดยการชวนไปไหน2ต่อ2แล้วก็อาจจะเลยเถิดไปทำอะไรที่แบบขาดสติจนเข้าสู่การล่วงละเมิดทางเพศ
คนร้ายเนี่ยจะใช้วิธีการมีความลับร่วมกับเด็กครับเพื่อให้เด็กเนี่ยแยกตัวจากคนอื่นโดยอาจจะใช้คำมั่นสัญญาหรือการข่มขู่หรือการบังคับนั่นเองครับด้วยการดึงเรื่องเพศเนี่ยเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เช่นการส่งภาพโป๊เปลือยการใช้คำพูดที่ล่วงละเมิดนั่นเองครับ
เท่าที่ฟังคุณฟ้องพูดมาเนี่ย มันไม่สามารถเกิดได้ในระยะเวลาอันสั้นเลยนะครับ
ครับซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้นะครับจะใช้ระยะเวลาถึงเป็นปีหรือว่าหลายๆเดือนเลยทีเดียวครับเพราะเนื่องจากว่าต้องสร้างความเชื่อใจให้กับเด็กแล้วก็นำมาสู่การล่วงละเมิดทางเพศนั่นเอง
ผมเข้าใจแล้วฮะแล้วพอเกิดเหตุร้ายขึ้นเนี่ยเด็กคนนั้นก็จะถูกกล่าวหาว่าให้ท่าหรือสมยอม
ครับ จริงๆแล้วอะครับเรื่องของ grooming เนี่ยครับไม่แค่ผู้ใหญ่กับเด็กอย่างเดียวนะครับแต่ยังมีเด็กกับเด็กหรือว่าในกลุ่มเพื่อนที่ grooming กันเองก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆจริงๆ
แล้วตอนนี้เด็กไทยนี่โดน grooming เยอะไหมคะ
ครับจากข้อมูลของมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยนะครับเขาบอกว่าเด็กประถมปลายเนี่ยครับมีการถูก grooming หรือล่วงละเมิดทางเพศทางออนไลน์ถึง 12% เลยทีเดียวครับ ใช่แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย
ในเมื่อเรารู้สาเหตุอยู่แล้วครับทำไมถึงมีเหยื่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
เปรียบเทียบง่ายๆนะอาไทยถ้าเราโดนชิงทรัพย์เนี่ยเรารู้ตัวว่าเราเป็นเหยื่อถูกไหมแต่ในกรณี grooming เนี่ยเด็กอ่ะจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตัวเองเป็นเหยื่อจนกว่าเรื่องนั้นอ่ะจะเกิดขึ้น
เรื่องบทลงโทษก็สำคัญนะครับเพราะว่าหลายประเทศเนี่ยครับการ cyber grooming เนี่ยคือความผิดทางอาญาเลยนะครับแต่ในประเทศไทยนะครับก็ยังไม่มีบทลงโทษเกี่ยวกับ cyber grooming โดยเฉพาะนั่นเองครับ
โหได้ยินแบบนี้แล้วใจหายเลยนะครับ
ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าการ grooming เนี่ยครับไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดเหตุการณ์ก่อนเพียงแค่การสร้างให้เด็กและเยาวชนไทยของเราเนี่ยครับรู้เท่าทันสื่อออนไลน์มากยิ่งขึ้นโดยนะครับผนึกกำลังกับภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับสนับสนุนให้การ grooming เป็นความผิดทางอาญาก็จะทำให้จำนวนเด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยลดน้อยลงอย่างแน่นอนครับและเด็กไทยก็จะเป็นเหยื่อของภัยออนไลน์น้อยลงนั่นเองครับ
เป็นไงบ้างจ๊ะสำหรับวันนี้ได้ข้อมูลครบไหม
โอ้โหครบซะยิ่งกว่าครบอีกค่ะบอสแล้วก็ได้ความรู้เยอะเลยยังไงขอบคุณน้องฟรองมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีมากๆเลยครับที่ได้ให้ข้อมูลในวันนี้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถบอกได้ที่คุณไอได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
อาไทย
<laughs> เอาอีกแล้วอะไรจะบอส
เดี๋ยวบอสรบกวนลงไปส่งน้องฟองให้บอสทีนะจ๊ะ
ไปครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ดีครับดีครับ
สวัสดีครับ
กลับบ้านยินดีฮะ
บายลุงน้ำคะ
ครับ
ในฐานะผู้ปกครองอย่างเราเนี่ยวันนี้ได้ข้อมูลเพียบเลยไหมคะ
ได้มาฟังวันนี้แล้วนะครับผมรู้สึกว่าผมทำให้หลานผมเนี่ยจดจำในสิ่งที่ผิดไปแล้วครับ
ยังไงคะลุงน้ำ
ก็ปกติเวลาที่ผมหยอกล้อกับหลานวิดีโอคอลกับหลานเนี่ยนะครับ ผมก็มักจะหยอกหลานแกล้งหลานขอดูหนอนบ้างหรือว่าให้เขาเต้นเพื่อที่ผมจะได้ให้เงินเขาไปซื้อขนม
ค่ะ
ผมทำให้เขาจดจำในสิ่งที่ผิดแล้วถ้าวันหนึ่งเขาไปเจอคนร้ายที่ทำแบบผมเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วเขาก็จะตกเป็นเหยื่อของ groomer ไปในที่สุด
ดีมากค่ะ
เก่งสุดๆเลยๆไปปรับใช้นะคะลุงน้ำ
สุด
ครับ
เรียบร้อยครับบอส ไปส่งแล้วปากซอย
ขอบใจจ้ะ
เนี่ยจากที่ป้าแจฟังเบื้องต้นนะคะไอการที่เราแบบคอยสอดส่องดูแลหลานๆสังเกตดีๆเนี่ยน่าจะช่วยการ grooming ได้ใช่ไหมคะ
ช่วยได้แน่นอนครับป้าแจ ถ้าเราสังเกตพฤติกรรมดีๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าถูก grooming หรือไม่ถูกอย่างเช่นง่ายๆเลยนะครับสังเกตพฤติกรรมว่าเอ๊ะถ้าช่วงนี้เนี่ย ชอบเก็บตัว เริ่มมีความลับ มีแฟนอายุมากกว่าหรือมีของใช้ที่มีมูลค่าแพงๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าได้มายังไง เราก็สามารถสันนิษฐานเบื้องต้นได้ว่ากำลังถูก grooming อยู่ครับ
ใช่ค่ะแล้วนินว่านะคะยังต้องมีเด็กบางส่วนแน่ๆที่โดนทำให้เข้าใจผิดว่าการล่วงละเมิดอะเป็นการทดแทนบุญคุณแน่ๆมันต้องมีอะไรแบบนี้แน่ๆ
เรานี่นะต้องทำให้เด็กเข้าใจว่าการทดแทนบุญคุณเนี่ยมันมีได้หลายวิธีไม่ใช่แค่เฉพาะการยอมให้ล่วงละเมิดทางเพศ
โอ้ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราสงสัยว่าลูกหลานเราอ่ะกำลังจะตกเป็นเหยื่ออย่างเงี้ยนะคะก็อย่าไปดุด่าว่าเขาเชียวนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเตลิดไปไกลอีกนะคะ
จริงค่ะ
จริงค่ะป้าแจ นินว่านะคะแทนที่จะดุด่าเราไป ทำให้เขาเข้าใจหรือว่ามองเห็นผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นน่าจะดีกว่าเนาะอย่างเช่นแบบเอ๊ะถ้ามีโรคแบบมีเพศสัมพันธ์แล้วเกิดโรคมาจะทำยังไงหรือแม้กระทั่งแบบว่าถ้าเราโดนแอบถ่ายเวลาโป๊เปลือยแล้วภาพมันหลุดขึ้นมาเนี่ยผลเสียที่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบเนี้ยเหมือนถ้าเด็กพอเขารู้แล้วว่าผลเสียที่ตามมาจะเป็นอะไรเขาก็จะเริ่มป้องกันตัวเองละแล้วเขาก็จะไม่ตกเป็นเหยื่ออีกต่อไป
โอเคครับหลังจากนี้ลุงจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการพูดคุยกับหลานใหม่เพื่อป้องกันเขา จากภัยออนไลน์ในอนาคต
เย้
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าการคุยกันเล่นๆระหว่างลุงน้ำกับหลานจะนำไปสู่ภัยออนไลน์ได้ถึงขนาดนี้ค่ะมาถึงตรงนี้ผู้ปกครองหลายท่านอาจจะคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ตัดสิทธิ์ไม่ให้เด็กๆใช้อินเทอร์เน็ตเลยจะดีกว่าเพื่อให้เลี่ยงไม่ให้เกิดเหตุการณ์ grooming แบบนี้เกิดขึ้นนะคะจริงๆแล้วส่วนหนึ่งก็อาจจะลดโอกาสและความเสี่ยงเหล่านั้นได้ค่ะแต่เราลองมาคิดดูนะคะว่ายุคนี้เป็นยุคของดิจิทัลค่ะการที่เราตัดโอกาสไม่ให้เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีจะลดทักษะที่เป็น digital skill ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในยุคนี้ของลูกหลานของเราไปเพราะฉะนั้นผู้ปกครองควรส่งเสริมให้เด็กๆมีความฉลาดทางดิจิทัลเพื่อป้องกันภัยจากการใช้อินเทอร์เน็ตค่ะมีอยู่ 8 ข้อด้วยกันค่ะข้อแรกนั้นก็คือ Digital Citizen Identity ค่ะ สอนให้น้องๆรู้จักการจัดการตัวตนและรับผิดชอบต่อการกระทำบนโลกออนไลน์ค่ะ 2. Screen Time Management ค่ะ คือการสอนให้ใช้เวลาออนไลน์อย่างพอเหมาะพอดี ไม่กระทบกับชีวิตด้านอื่นๆนะคะ 3. Cyberbullying Management ค่ะ คือการสอนให้บุตรหลานของเรารู้จักรับมือกับการถูกกลั่นแกล้งออนไลน์ค่ะ 4. Digital Security Management ค่ะ คือการสอนให้รักษาความปลอดภัย การตั้งรหัสผ่านให้เข้าถึงยากนะคะ แต่ตัวเองต้องจดจำได้ด้วย Digital Privacy ค่ะ คือการรักษาความเป็นส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัวค่ะ แล้วก็เก็บข้อมูลเหล่านั้นไม่ให้คนอื่นเข้าถึงได้นั่นเอง Critical Thinking ค่ะ คือการคิดเชิงวิเคราะห์นะคะ การตั้งคำถามเอาไว้ก่อน เป็นข้อมูลจริงหรือว่าเป็นข้อมูลบิดเบือน และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนั้นก็คือ Digital Footprint ค่ะ คือการสอนให้บุตรหลานของเรานะคะ ได้ตระหนักว่าการกระทำบนโลกออนไลน์ ย่อมมีร่องรอยให้ผู้อื่นสามารถสืบและติดตามได้เสมอค่ะ และสุดท้ายค่ะ คือ Digital Empathy ค่ะ คือการรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น การไม่กระทำการอันใดที่แม้แต่ตัวเราเองก็ไม่ชอบกับผู้อื่น นอกจากพื้นที่ออนไลน์จะให้ความเพลิดเพลิน เป็นคลังความรู้ขนาดใหญ่ และสร้างความสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสาร แต่พื้นที่ออนไลน์ก็มีภัยร้ายแฝงอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเราควรที่จะช่วยกันเฝ้าระวังเรื่องของการใช้พื้นที่ออนไลน์ให้มีความปลอดภัย และติดตั้งทักษะของการเป็นพลเมืองดิจิทัล ให้กับบุตรหลานของเรารวมถึงตัวเราเองด้วย เพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการใช้สื่อบนยุคดิจิทัลนี้นั่นเองค่ะ The Yes Sir รู้ไว้ ใช่เลย